ว่าจริงๆแล้วชีวิตของอู๊ดเนี่ยครับมีรูรั่วมากมายเป็นถังน้ำค่ากินค่าอาหารค่าใช้หนี้ค่าลูกค่าช้อปปิ้งค่าโทรศัพท์ค่าเดินทาง รูรั่วเหล่านี้ครับทุกคนต้องมีครับ ไม่ว่าคนรวยหรือคนจนก็ต้องมี แต่คนที่ตักน้ำเพื่อเติมให้มันไหลออก วันหนึ่งครับเขาหมดแรงหรือวันหนึ่งครับขันน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ของเขา ถ้าวันหนึ่งครับขันเขาโดนยึดคืน รูรั่วของเขายังคงอยู่ครับ จริงๆแล้วถ้าอู๊ดอยากจะอยู่รอดได้ดีในชีวิตและผ่านทุกวิกฤตทุกครั้ง อู๊ดต้องมีรายรับถาวรให้เหมือนรายจ่ายอู๊ดหาก๊อกน้ำมาทำให้เกิดรายรับถาวร ซึ่งจริงๆแล้วพวกเราก็ยังคงทำอยู่จริงไหมครับ พวกเราทำธุรกิจแอมเวย์กันเนี่ยครับมันเหมือนการเดินท่อประปาครับเดินแรกๆครับเขาไม่ได้เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทันทีอยู่แล้ว แต่ว่าวันหนึ่งครับที่น้ำหรือท่อประปาครับเดินมาถึงถังน้ำของเราเมื่อไหร่ครับน้ำมันถึงจะไหลได้ เพราะฉะนั้นนะครับอู๊ดต้องเข้าใจก่อนว่าการเดินท่อประปาไม่เหมือนกันตักน้ำใส่ถังอู๊ดตักได้ทันทีแต่เดินท่อประปาอู๊ดจำเป็นต้องให้เวลากับความสำเร็จ